โอ้
ปลาปลาปลา
คน อ๋อเถอะ มานาลีทุกคนป่าขึ้นเนาะ แม่ไข่เลยทุกคน
ปลาบืนตอนเด็ก
เด้อชอนเด้อใหญ่อีหลีโอ้ทุกคนโอ้ เด้อเจ้าตัวไหนเด้นี่ เจ้าตัวไหนเจ้าตัวไหน ทุกคน ใหญ่อีหลีเนาะ ตัวนั้นไปแล้วทุกคน โอ้ย เฮ้ย เลยนี่ได้ว่ามื้อนาลี ดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ น้ำแห้งปลา มือขึ้นมาเตะ เข้มชี่ได้นี่ทุกคน
ปลาเค็งปลาเค็ง ปลาตัวนั้นไปเลยเอาเฮมาหวานเฮมาหวาน
โอ้ยน้ำตื้นนึง ปลาเข่งพอนี่ทุกคน เอากบแล้วมั้ง มีกบฮะ เถอะ คักดอนนี่ชื่อไปให้ไปหน้ามาโพทุกคน
โอ้ ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
ไปพี่ อ๋อตัวนี้ใหญ่ดิ โอ้ยแถวนั้นขนำเฮงนี่เนาะแถวเฮือนน่ะเนาะ เจ้าเฮงหลายไปจัง น่า ไปให้ไปหน้าก็ได้นะกินเห็นบ่
ป้ามันตื่นน้ำใหม่พ้นใหม่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ ฝนตกแห้
โอ้เด็ดจริงนะ
ง
ปลาเข่ง ใส่หมดก็บ่โอ้ โหเห็นอยู่ทุกคน นั่นแหละเด็ดดัดอยู่ โอ้
นี่ตัวนึงตัวนึง
โอ้ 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 จีโร่ก็มีนี่ จีโร่จะตายฝนตกแห้งโพด เพิ่นก็ขึ้นมาไปทางอีกนี่โอ้ยมา พี่น้องก็มาตึกกบนี่พี่น้องช่วยๆยังได้กบสองตัวเลยเนาะ พอได้ กินข้าวง่ายแล้ว นะพี่น้องนะ น้ำเต็มหัวหน้าเนาะแต่ละบ่อนเต็มหมดทุกคน โอ้คักหลายนะ ยังอยู่เลย นี่ ปลาเข่งกระบือนี่นะ มาเพจลุล่าลุล่าอยู่นี่ บ่จักแนวเอ็ด เอาเชื่อเลยแกเชื่อฟ้า ลงมาจ้ะเฮ็ดเลย
ใช่มันไม่ไปเลยบ่
เดี๋ยวได้นั่งที่นี่ เอา ไปทางใดเดี๋ยวลงเลยพ่อจ้า บ่เห็นซ้ำนี่ โอ้ยลักลงแล้ว ได้ดิ โอ้ย ผมใหญ่เลยปลูกนะ โอ้ยได้ดิ สามสี่โตบ่น้อยอยู่มาว่าไงเนี่ย เฮ็ดยังบ่ได้เนาะแกเชื่อฮุบเลย คอยกันย่างมาเชื่อบ่เห็นแล่นลงฟ้าย่อยลง นี่มันคือ ตัวนึงพี่น้องเอ้ยลงยังได้นี่บ่ได้ครับ แถวนี้ก็ปลาขึ้นเลยพี่น้องเลยเนาะตาทิลาดได้ทุกคน ตาทิลาดลุ่มตาทิลาดทึ่งเนาะ ทางเลือนี่ปลาขึ้นทุกคนเลย บ่ได้มีแห่เนาะบ่ได้เอาแห่มา ทั้งปลาเข่งปลาดุกนะทุกคนนะ ลอยลงเลยเด้ ปลาลงแล้ว
อ๋อ
คน อ๋อเถอะ มานาลีทุกคนป่าขึ้นเนาะฝนตกไหม ปลาเข่งชี้กันยาอยู่ทุกคน
โจงให้แม่ก็คือ
โอ้เจ้าน้อยเจ้าน้อยนี่ก่อน
เขาลงอะไร ทอกชิรถเป็นยัง นี่ฮุบทอกชิรถนี่
โอ้ยมันก็อ้อเลยเว้าไปปากได้ลายนึง
บอก
โอ้ยมือกองในคักเลย
จับฮุบไว้ จับฮุบไว้
สัมภาษณ์อยู่
จับฮุบไว้โอ้
มันเอาอะไรบักลายๆมันอ้ออะไรนะพี่น้องทุกคนเลย มันเลอเฮเงเฮเนาะเฮน้อยพูด
ดูดังดังดังก็
ดังปื้งขนาดแหละ
เอาเมื่อละสิเฮ็ดได้กินนั่น
หมอต้มกระปิงแล้วทุกคนเลย
ดังปลาดุกปลาดุกโก
แม่ไข่เลยทุกคน แม่ไข่นี่
ดูน้ำไหล แรงแห้งไหล ปลามันมาส้มน้ำใน จับทอก
แรงให้ขึ้นแล้วแรง โอ้ทุกคนโอ้โอ้ โอ้ โอ้ ตาดหินลาดเนี่ยมันขึ้นทุกปีเลยทุกคน
บางปลาคอใหญ่
สองชั้น เฮ้ย จะปักมือนี่แหละทุกคน โอ้ยโอ้ย ปลาเต้ ปลาเข่งกับปักมือกัน <laughs> มานกระดาษ สู้วัดชินดับมานชุดยอดเลยทุกคน โอ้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 เฮ้ยเกือบไรเลย มันมื่นได้ <laughs> ฝนตกไหม ทุกคนเลย จะได้มันขึ้นอีกนี่จะได้เนี่ย เฮ็ดขึ้นไปให้กินข้าวกันทุกคนเลย โอ้เต้ พักเลย
ติ๊กลงมาจับ ทำฮะมาจับกล่องให้แน่ไว้ นั่งลง นี่จับขั้นมันนี่ กินมา เอาแบบนี้เด้อ
โอ้ย ปลาซิวตัวนี้
อ้าวกำลังไหลลงมาเอาคืนเลย
เอา ไปมันไปจักชาย
เออเป็นเว้ยมันถ่าย แล้วมันหามันจับให้ใจรุ่น นะดีนะไปบ่ขอบใจเด้อ
อู้อู้อู้
ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆ มาไม่ตีนจะหาเฮ้ย
อ๋อตื้อแม่ไข่ฉันเลยเนี่ย แม่ไข่ฉันพี่น้อง ปิ้ง เรียบร้อย
บ่
ไปเฮ็ดกินมานี่พี่น้องเอ้ย ได้ปลาเลย หาเฮ็ดกินก่อน มาแล้วทุกคนเลยบ้านนี้เนาะ ฟังเสียงแค่แตะตอกๆแตกๆปลาเด้อ เขาอายะอาช่วยได้หน่อไม้พี่น้องทุกคน โอ้ได้หน่อไม้เลยทุกคนเลย ได้หน่อไม้เลย นี่ ได้หลายเติบทุกคนชี้5 บาทได้ยังได้หลายกันเนาะ ทุกคนเลย นี่ คนในคลอง ดังไผ่ปิ้งแซ่บๆบรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องทุกคนเนาะ ทุกคนเลย บรรยากาศ น้ำตกตาดบ่ได้ไกลไปเลยนี่ย่างไปกันเนาะตาดหิลาดนี่ทุกคนในชายห้วยนี่เนาะ มื้อแรกนี่กบเขียดลงหลายเลยทุกคนเลย อยู่นี่มันก็ห้องอยู่เนาะ อยู่นี่เนาะอยู่ในหนอง เดี๋ยวหาปลามาปล่อยใส่พอไว้กินนะทุกคนนะ เนาะ แนวกับผักกระเดานี่ทุกคนนี่ กระเดาเนี่ยมาล่นไผ่เว้ยกินกับปิ้งป่าจังหน่อยทุกคนแล้วก็มักกะทินพร้อมนี่ทุกคน กำลังเป็นดกน้องโง่ก็สามโต จ้อยก็แย่งอยู่พี่น้องมันหิวหญ้าเนาะ เนาะ โง่เขาลุง โง่เขาลุงนะ ฟังเสียงเคแตะตอกตอกแตกๆอยู่ทุกคนเลย นี่เดี๋ยวแมนผักกระเชกมากระเชกลงมากินมะกระถินทุกคน นี่เนาะ แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศยามแรงๆเนาะ 3-4 โมงแลงพอดี มุ่งเถียงหน้านะมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยเฮ็ดลายมืออะไรยังบ่แล้วเนาะยืมมันหกกันไดเข้ามา เขาท่วงอยู่พี่น้องเอ้ย ยืมหกกันไดเข้ามาเนาะ เนาะ นี่ สาวจ้อยปริญญาลูกชาวนานี่กำลังสิจ้ามป่านะปิ้งป่าทุกคน แซ่บๆบรรยากาศยามหน้า เยอะตัวเลิกกับปิ้งเอาเลยเนาะ เทก็ยังบ่แล้ว เอายังเอาเพิ่งโง่ได้นี่ นี่แหละวิถีชาวบ้านครับพี่น้อง ตึกป่ามาได้แล้วก็ปิ้งกินอยู่ไร่อยู่หน้าเนาะ นี่แหละเถียงหน้าโซข้าวตัวนี้เนาะ เพื่อสิได้อันนี้ 4-5 ปีแล้วพี่น้อง โฮม เงินซื้อเสาเนาะ ฮะ ว่าดิฝนสิตกอีกเลย โอ้ตัวใหญ่ทุกคนเอ้า ไปซ้ำทุกคน
เก็บก่อนเก็บไว้
แล้วพอมาจับนะ
ปลาคอใหญ่
เผาปลาใหญ่นี่แซ่บ <laughs> โอ้ถ่ายรถก็เดี๋ยวเขาบ่ต้องเชื่อบ่ได้นะ เชื่อเชื่อ พากันมาใช้นี่มาอาบน้ำปลาเด้อมาอาบน้ำบ่เนี่ยลาดหิลาดทุกคน
<laughs>
โอ้เด็กน้อยพวกเขามาแต่ลิ้นน้ำช่ำนี้พอดีเลยพี่น้องเอ้ย พอดีขี้ดื้อช่ำนี้นะ
มาแต่เล่นน้ำห้วยน้ำวังหิน
เด้อเกิด
เฮ็ดแนวนั้น
เอาก็เอา
เวลา
เอาโหมันขึ้นอยู่เทิงแล้ว
นี่นี่นี่เสียบเอา
โอ้โหมันขึ้นอยู่เทิง
แลมให้แล้ว
แลมมันสองทางใดก็ได้นะ
เอา
แล้วสิได้
ล้างก่อน
ฮะ
หันเกลืออยู่นะหัน ล้างมือก่อน
ล้างก่อนป้านะ
ล้างใช้ๆน้ำนี่ก็ได้บ่
น้ำแล้วแต่
เก้าแหละ ใช่เกินนะ
เกลืออยู่ในกระตาในทุ่งย่างฮะ
เก้าอยู่ คักเลยเนาะไม้ชันเสียบปลาตัวใหญ่
ของบตัดเอาอันเหี่ยวอันมาจะไฟ
ใส่ตัวหนึ่งก่อน ลูกใช้โลด
มาจะเงือบมันเกลือก็เป็นหนาเนาะบริโภคอีกเลย
คือเป็นอันนี้วะ
เกลือมันเปียกมันเกลือ
นั่นบ่
เกลือซุ่ม
เนี่ยตัวนี้กะ
มันก็สิติดบ่ก็อ้าวใส่อีก
เย็ด
โห้ยๆใส่
คือ
บ่เอาเขียงเขาไปตั้งอากาศ
ไวกว่าได้เด้อ
ได้สามตัวง่ายไป
ปลาเค็งก็พวกหลายๆนี่ว่าเค็งกะ
อืม
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อยู่ผู้จับก็
อยู่ให้อยู่หน้าปลาดุกเดี๋ยวบ่ปิ้งบ่ปิ้งไหม
พี่รู้เล็กกินแรงเลยก็ได้เนี่ย
โอ้บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องทุกคนเลยคักกันเลยโอ้ยสุดยอดจามปลาคอนะทุกคนนะปลาดุกกับปลาเข่งบ่ทันได้จามเนาะพังเชียงเคเตะหงพี่น้องทุกคนเนาะอยู่ให้อยู่หน้าปิ้งปูปิ้งปลาโอ้สุดยอดความแซ่บทุกคนเอ้ยเนาะทางคุณการเอาดอกไม้เนาะเพิ่นปลูกดอกไม้ไว้นะคุณนะเนาะแนวกลับได้นี่ทุกคน ຜັກກະເດົາເນາະ เหนียวกับ โอ้ย ควันพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นากินหยังก็แซ่บเนาะ อย่าว่าแต่ปิ้งปลาเด้ทุกคน กินหยังก็แซ่บเนาะ แซ่บแน่นอนเนาะ อร่อยทุกคน โอ้ ไฟไหม้อยู่ มันก็สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ผักกะเดานี่ ปลาสุกจักหน่อยก็กินพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ บรรยากาศอยู่นาเนาะ มันก็คักไปหมดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เลออยู่เคออยู่ไกลเนาะ กินนำบ่าววิถีชีวิตคนไทบ้าน วงบ่าวผู้ไทเนาะ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ ปิ้งปลาค่อใหญ่พี่น้อง ปาด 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 พี่น้องเอ้ย เอา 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 ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย แล้วก็แซ่บๆ เนาะ ทั้งปิ้งทั้งกินมื้อนี้ ต้มมาหอย หอยขี้กระต่ายนี่ หอยขี้กระต่ายทุกคน แต่ฮ้อน ฮ้อน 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 ทุกคน ฮ้อน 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 โอ้ย ฮ้อน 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 มันกำลังฮ้อนทุกคน นี่ ตัวสุดยอดนะที่มันปลาคอ นี่กระโตกทุกคนเลย ໂຕຊ່ຳແຂນນີ້ທຸกคน ว่าอยู่นากินหยังก็แซ่บ มันเป็นง่ายเลยนะ เพราะ